ถ่ายรูปให้เบิ่งเด้อเพชรเด้อขี้ดินนี่เขาเอามาเทแล้วนี่นะ เนี่ยนี่ เอาตะไคร่เถียงนี่ขึ้นไปนี่นะตะไคร่เสาเถียงนี่แหละนี่ ตะไคร่เสาเถียง ตะไคร่เถียงเลยเด้อนี่เด้อตะไคร่เสาเถียงอัน ทั้งลุ่มนี่แหละนี่ เทขึ้นไปนี่ยังอีกสองรถจะไปฮอดกกล้วย สองรถแล้วไปฮอดกกล้วยแล้วก็สิเซาให้เขามาเกตซะก่อนแปลงซะก่อน ลงไปให้เบิ่งเด้อ แค่นี้ไปก่อน